สวัสดีค่ะไบร์ทนะคะ
สวัสดีครับ งอครับ
ค่ะสวัสดีผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะคะ ที่รับชมเราผ่านไลฟ์อยู่ณขณะนี้นะคะ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ Uniqlo Online Pop-Up Store นะครับ แห่งแรกนะครับของประเทศไทยที่นี่ครับ อุบลราชธานีเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีชั้นหนึ่งนะครับ ลานน้ำตกแสงจันทร์นั่นเองครับ
ซึ่งที่ Uniqlo Online Pop-Up Store แห่งนี้นะคะ ก็จะมีสินค้า LifeWear มากมายนะคะ ให้คุณลูกค้าเนี่ยได้สัมผัสสินค้าจริง ลูกค้าสามารถนำไปลองที่ห้องลองสินค้านะคะ เพื่อที่จะมั่นใจได้ว่าไซส์ที่ลูกค้าได้ไปเนี่ยเหมาะสมกับคุณลูกค้าที่สุดนะคะ และในการชำระเงินนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ที่จะชำระผ่าน Pay in Store หน้าร้านก็ได้ หรือว่าลูกค้าจะสะดวกชำระผ่านแอปนะคะ ด้วยบัตรเครดิตของคุณลูกค้าก็ได้เช่นกันค่ะ
และในงานนี้นะครับเรามีของสมนาคุณให้กับคุณลูกค้าที่พิเศษสุดๆเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับนั่นก็คืออันนี้ครับสมุดโน้ตมูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ฟรีทันทีเลยนะครับ ง่ายๆครับ เพียงคุณลูกค้าดาวน์โหลด Uniqlo Application นะครับ ที่ App Store หรือว่า Play Store นะครับ พร้อมกับลงทะเบียนครั้งแรกนะครับ นอกจากจะได้รับสมุดโน้ตแล้วนะครับ ยังได้รับคูปองมูลค่า หนึ่งร้อย บาทครับ ใช้ทั้งหน้าร้านก็ได้ หรือว่าใช้ใน online store ก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก็คือถ้าลูกค้าซื้อครบ สองพันห้าร้อย บาท แล้วก็เลือกชำระผ่าน Pay in Store นะคะ ก็คือชำระผ่านหน้าร้านของเราเนี่ย ลูกค้าสามารถรับกระบอกน้ำดีไซน์สุดพิเศษนี้ไปได้เลยนะคะ มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเลยค่ะ
Exclusive สุดๆ ไปเลยใช่ไหมครับสำหรับนิทรรศการนี้เราไปดูดีกว่าว่า สี่ step ง่ายๆนะครับในการเลือกดูสินค้าเนี่ยในนิทรรศการนี้จะเป็นยังไงบ้างไปกันเลยครับ
ค่ะ
และนี่นะครับก็คือ สี่ step ง่ายๆนะครับที่พวกเรานะครับอยากนำเสนอในการเลือกดูสินค้านะครับในนิทรรศการออนไลน์ของทางยูนิโคเรานั่นเองครับ
ค่ะสำหรับ step ที่หนึ่งนะคะ เมื่อคุณลูกค้ามาถึงหน้าร้านเนี่ย คุณลูกค้าสามารถเลือกที่จะสแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้าร้านก็ได้ หรือว่าจะเข้าไปที่ App Store หรือว่า Google Play เพื่อดาวน์โหลดแอป Uniqlo Application นะคะสำหรับ step ที่สองนะคะ คุณลูกค้าต้องลงทะเบียนนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ เมื่อลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยเนี่ย คุณลูกค้าจะได้รับคูปอง หนึ่งร้อย บาท ซึ่งจะมีขั้นต่ำนะคะในการซื้อสินค้าที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ
step ที่สามนะครับเลือกซื้อสินค้าลงตะกร้าโดยการสแกนบาร์โค้ดนะครับหรือว่าสินค้าที่คุณลูกค้าต้องการจากหน้าร้านนะครับ pop up ได้เลยครับและ step ที่สี่นะครับชำระสินค้าผ่าน Pay in Store นะครับหรือว่าแอป Uniqlo ได้เลยครับและในส่วนของการจัดส่งนะครับคุณลูกค้าสามารถนะครับรับสินค้าที่บ้านได้เลยนะครับจะไม่เสียค่าส่งนะครับเมื่อคุณลูกค้าซื้อสินค้าครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับและจะมีค่าจัดส่ง หนึ่งร้อย บาทนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อสินค้าต่ำกว่า ห หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ
ค่ะ
หรือว่าง่ายๆเลยคุณไบร์ท
ใช่ ถ้าคุณลูกค้านะคะ ไม่อยากเสียค่าส่งนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกเป็น Click and Collect ค่ะ ก็คือคุณลูกค้ามารอรับสินค้าที่หน้าร้านของเราได้เลยค่ะ ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันทำการเท่านั้นเองค่ะ
และนี่นะครับคือสี่ step ง่ายๆนะครับในการเลือกซื้อสินค้านะครับ ตอนนี้คุณลูกค้าทุกท่านนะครับ อยากเห็นนิทรรศการด้านในแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราไปพบกับนิทรรศการด้านในกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับโซนแรกของเรานะคะ ก็คือสินค้าโซนสปอร์ต ซึ่งสินค้าเหล่านี้นะคะ ก็จะมีทั้งสินค้าใส่ออกกำลังกาย หรือว่าจะเป็นพวกลำลองอย่างเช่นกางเกง ultra stretch ก็ได้ค่ะ ซึ่งสำหรับสินค้าออกกำลังกายของเรานะคะ อย่างเช่นสินค้าที่ลูกค้าต้องการแบบใส่วิ่งในวันทั่วไปนะคะ ลูกค้าอาจจะใส่เป็นตัวสินค้าตัวนี้นะคะ เสื้อใส่คลุม ซึ่งมีฟังก์ชันป้องกัน ยู วี ได้ด้วย แล้วก็ใส่คู่กับกางเกง Dry X นะคะ ซึ่งจะช่วยระบายเหงื่อได้ด้วยค่ะ
โซนต่อมานี้เลยนะครับ ก็เป็นเสื้อยืดหลากหลายสีสันนะครับ จาก Uniqlo U นั่นเองนะครับ มีทั้งของคุณผู้หญิงครับ และของคุณผู้ชายให้ได้เลือกได้ลองกันนะครับสำหรับในงานนี้นะครับ เรามาทุกทรงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรงเลกูล่าทรง oversize เนื้อผ้า oversize นะครับ หรือว่าจะเป็น AIRism นะครับ ไปกันที่โซนต่อไปเลยดีกว่าครับ สำหรับโซนนี้นะครับ เรามีทั้ง Heattech นะครับ และ AIRism ครับน้องไบร์ท
ค่ะสำหรับตัว Airism นะคะ เป็นสินค้าฟังก์ชันของเรานะคะ ที่ช่วยระบายความชื้นระบายความร้อนพร้อมกับดูดซับเหงื่อให้รู้สึกสบายได้ทั้งวันเลยนะคะ และในงานนี้นะคะมีความพิเศษที่เราจะมีหน้ากากผ้า Airism แบบนี้นะคะ ที่เราสองคนใส่นะคะ ขายในงานนี้ลูกค้าสามารถซื้อกลับบ้านไปได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องเลือกซื้อในออนไลน์แล้วก็รอสินค้าไปส่งค่ะ
และโซนต่อมาเลยดีกว่านะครับ เป็นโซนกางเกงยีนนะครับ ตอนนี้มีคุณลูกค้าให้ความสนใจในส่วนของกางเกงยีนนะครับ มากมายเลยนะครับ มีทั้งของคุณผู้หญิง แล้วก็ของคุณผู้ชายเลยครับ
โซนหลังจากนี้นะคะก็จะเป็นเสื้อผ้าใส่ทำงานของเรานะคะ ในงานนี้เราก็จะมีโชว์กางเกงนะคะ Smart Ankle ซึ่งเป็นกางเกงทรงพิเศษสวยใส่ดีของเรานะคะ มีให้เลือกในงานนี้เหมือนกันค่ะ ค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีเสื้อเชิ้ตเหมือนกันนะคะ ให้ลูกค้าสามารถใส่คู่กันไปได้ค่ะ
ใช่ครับ เป็น อี เอฟ ซี ของคุณผู้ชายนะครับ ด้านนี้เลยครับ ของคุณผู้หญิงนะครับ Clean Shirt ก็ไม่น้อยหน้า เราขอแนะนำ blouse ตัวนี้เลยนะครับ เป็น blouse rayon short sleeve นั่นเองนะครับ สามารถใส่คู่กับคาร์ดิแกนกัน ยู วี ได้ด้วยนะครับ อันนี้ครับ เป็นเชิ้ตแล้วก็ blouse นะครับ จากทาง Uniqlo ครับ โซนต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะอีกหนึ่งโซนที่น่าสนใจของเรานะคะ ก็คือเสื้อผ้าสินค้าหน้าหนาวนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นสินค้าใหม่ล่าสุดของเราเลย ก็จะมีสินค้า fleece แล้วก็ sweat นะคะ fleece เนี่ยมีให้เลือกหลายสีด้วยกันนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ นอกจากตัวเสื้อคลุมนะคะเราก็จะยังมีเสื้อเชิ้ตนะคะผ้า flannel นะคะ มีให้เลือกหลากหลายสีสันด้วยกันด้านนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าสามารถใส่เป็นคอลเลกชันพิเศษในช่วงที่กำลังจะใกล้เข้าสู่หน้าหนาวแบบนี้ค่ะ
ต่อมาเลยนะครับ เราก็จะมีเป็นสเวตครับ ทั้งของคุณผู้หญิงและสเวตของคุณผู้ชายให้คุณลูกค้าได้เลือกได้ลองกันนะครับ ใส่คลุมในช่วงหน้าหนาวหรือว่าใส่ทับนะครับ ในช่วงหน้าหนาวนี้ได้เลยครับ
โซนสุดท้ายของเรานะคะ เรายังมีอีกโซนหนึ่งนะคะสำหรับงานนี้ เมื่อกี้ที่คุณลูกค้าได้ดูไปเนี่ยก็จะเป็น area แรกที่เป็นสินค้าหลักๆของเรานะคะ ต่อไปก็จะยังมีสินค้าอย่างเช่นเป็นพวกชุดนอนหรือว่าจะเป็นของเด็กหรือว่าเสื้อยืดยูทีนะคะ ให้ได้ดูกันนะคะ
ใช่ครับ เราไปดูกันนะครับว่าอีกหนึ่งโซนนะครับ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดินไปตรงนี้ได้เลยครับ หุยและตอนนี้เราก็ถึงโซนที่ สอง แล้วน้องไบร์ทตื่นเต้นมากเลยตอนนี้ คุณลูกค้าให้การตอบรับกับ
ใช่ค่ะ
Uniqlo Pop Up Online Store ของเราอย่างมาก ๆ เลย เรามาดูกันดีกว่าว่าโซนที่สองเนี่ยนะครับ จะมีสินค้าแบบไหนบ้างให้กับคุณลูกค้านะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ยู ที คอนเทนต์แรกของเรานะคะ จะเป็น Demon Slayer นะคะ สินค้าขายดีสุดๆของเรานะคะ ก็มีให้เลือกณที่อุบลเนี่ย ครบทุกลายเลยค่ะ
ได้ครับ มีทั้งของคุณ อ่าหนูๆน้องๆนะครับ แล้วก็ของคุณผู้ใหญ่ด้วยครับ
ค่ะ
คอนเทนต์ต่อมาที่เราต้องการนำเสนอนะครับ ในส่วนของ ยู ที นะครับ นั่นก็คือจูจุสึไคเซ็นนั่นเองนะครับอันนี้เลยครับ ทีวีอนิเมะนะครับจูจุสึไคเซ็นนะครับ อันนี้ ก็มีมาโชว์ที่ Pop Up Uniqlo Online Store นะครับ ต่อมา Work from Home อย่างนี้ครับน้องไบร์ท Work from Home อย่างนี้นะครับ ส่งน้องไบร์ทไปเลย Uniqlo Home นะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกโซนหนึ่งของเรานะคะ ก็คือโซน Uniqlo Home ที่มีทั้งตัวชั้นในนะคะ หรือว่าจะเป็นเสื้อผ้าใส่อยู่บ้านหรือชุดนอนก็มีนะคะ ก็จะมีอันนี้นะคะ Violet Bar หรือว่าจะเป็นตัวที่คุณลูกค้าเลือกซื้อทางด้านนู้นนะคะ ก็จะมีตัวกางเกง dress pants นะคะ กางเกงตัวใหม่ของเรานะคะ ลูกค้าสามารถใส่อยู่บ้านก็ได้หรือว่าจะใส่ออกนอกบ้านก็ได้ค่ะ
ใช่ครับกางเกงของคุณผู้ชายตอนนี้เราก็มีนะครับ Uniqlo Home แบบนี้เลยครับใส่อยู่บ้านอย่าง Flannel Easy Pants นะครับก็นำมาจัดแสดงสินค้ากันนะครับ อีกโซนหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นโซนที่คุณลูกค้านะครับหนูๆน้องๆชอบมากเลยนั่นก็คือโซนนี้ครับ Uniqlo Kids นะครับในส่วนของ Uniqlo Kids นะครับมีทั้งสินค้า baby นะครับแล้วก็สินค้าของคุณหนูๆน้องๆนั่นเองนะครับส่วนสินค้า kids เราก็มีมากมายหลากหลาย line up เลยนะครับทั้งคุณหนูๆน้องๆผู้หญิงและหนูๆน้องๆผู้ชายนะครับ
ค่ะ หรือว่าจะเป็นเด็กเอ่อทารกนี่ก็มีนะคะ นี่เออกางเกงเลกกิ้งนะคะ ตัวขายดีของเรานะคะ อันนี้ก็มีให้เลือกหลายลายด้วยกันเลยค่ะ ลูกค้าเข้ามาดูก่อนได้นะคะ
ใช่เลยครับ
ค่ะ แล้วพอเราเลือกซื้อสินค้ากันมาทั้งหมดแล้วใช่ไหมคะ เราอยากได้ไซส์ที่อุ้ยอยากรู้ว่ามันพอดีกับตัวเราหรือเปล่านะคะ เราก็มีห้องลองสินค้าให้ให้ใช้บริการนะคะ ถึงสองห้องลองด้วยกัน ซึ่งลูกค้าไม่ต้องกังวลในเรื่องของเอ่อโควิดนะคะ เพราะว่าเรามีตู้ ยู วี Sanitize นะคะ ที่จะสามารถช่วยฆ่าเชื้อโรคนะคะ ก็ทุกครั้งที่ลูกค้าลองเสร็จเนี่ย เราก็จะมาผ่านตู้นี้ก่อน ก่อนที่จะเอาไปสู่พื้นที่ขายให้กับลูกค้าคนถัดไปได้เลือกซื้อนะคะ
ใช่ครับ ข้างในของตู้นะครับก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่มีการฆ่าเชื้อนะครับด้วยตัว ยู วี นั่นเองนะครับ ต่อมาแล้วนะครับ เมื่อเราซื้อสินค้า อยากซื้อสินค้าในออนไลน์ และอยากซื้อสินค้าที่นี่ เราก็มีนี่ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะเคาน์เตอร์แคชเชียร์นะคะ ที่เป็น Pay in Store ก็คือลูกค้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องผูกบัตรเข้ากับแอปนะคะ ลูกค้าสามารถเดินเข้ามาที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์นี้ เพื่อนะคะชำระผ่าน หนึ่ง บัตรเครดิตนะคะ หรือว่าจะเป็น สอง คิว อาร์ Payment ได้ทั้งคู่เลยค่ะลูกค้า ซึ่งอย่าลืมนะคะว่าช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ซื้อครบทุก สองพันห้าร้อย บาท ลูกค้าจะได้รับกระบอกน้ำแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งโปรโมชั่นของลูกค้า Pay in Store เท่านั้นเลยค่ะลูกค้า
ใช่ครับ เป็น in store ที่ Pop Up Store นะครับ
ใช่เราแจกที่อุบลเท่านั้นเลยนะคะพิเศษมาก
อุบลราชธานีเท่านั้นนะครับ
แล้วก็สำหรับเรื่องของมาตรการความปลอดภัยนะคะ ด้านของโควิด ลูกค้าไม่ต้องเออกังวลเลยนะคะ ยูนิโคลของเราเนี่ยมีการทำความสะอาดตลอดระยะเออสามเวลาต่อวันนะคะ ใช้แอลกอฮอล์เช็ดนะคะ รวมถึงมีการตั้งมาตรการนะคะ วัดอุณหภูมิมีเจลแอลกอฮอล์ให้บริการนะคะ
ใช่ครับ
ก็รบกวนลูกค้าทุกท่านที่จะมาซื้อสินค้าเนี่ยสวมแมสก่อนนะคะ แล้วก็พยายามรักษาระยะห่างนะคะ ระหว่างลูกค้าท่านต่อไปด้วยค่ะ
ครับ ทางยูนิโคลนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ คุณลูกค้าทุกท่าน จังหวัดใกล้เคียงนะครับ มางานยูนิโคลนะครับ Pop Up Online Store นะครับ ที่อุบลราชธานีนะครับ เซ็นทรัลพลาซา อุบลราชธานี ชั้นหนึ่งนะครับ ลานน้ำตกแสงจันทร์ครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ครับ
ค่ะ ก็พวกเราก็รอคอยต้อนรับคุณลูกค้าอยู่นะคะ มาซื้อสินค้ากันเยอะๆเลยนะคะ
ครับ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ